วอลูกอินกับหัวหน้าแผนกซ่อมสร้าง ซึ่งงานตรงนี้ ก็ท้าทาย งาน พื้นทั่วท่าเรือ ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ 2,500 ไร่ ไม่ว่าจะนอกรั้ว หรือในรั้วศุลกากร แผนกซ่อมสร้างก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะไรที่สุด อย่าให้เกิดปัญหาต้องมีความปลอดภัยพื้นที่ รถบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ส่วนบุคคล ต้องมีการจราจรที่ดีอะไรที่ดี
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ <coughs> เราจะต้องทำเราจะต้องดูแล
นิตยาหงโต ได้เข้าการท่าเรือเมื่อปี 2533 เข้าครั้งแรกได้อยู่หมวดแผนกซ่อมสร้าง หมวดซ่อมถนนและพื้นคอนกรีต อยู่ซ่อมพื้นมาประมาณที่ 20 ปีได้ค่ะ ก็ได้ย้ายมาอยู่หมวดคุรุภัณฑ์ ก็ไม่ได้ตำแหน่งหัวหน้าหมวด จากหมวดคุรุภัณฑ์จนถึงเกษียณนะคะ รวมแล้วทำงานมา 35 ปีค่ะ
ค่ะ
ยงยุทธอาเทพครับ ปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการกอง บริการงานช่างครับ จริงๆแล้วมัน ประมาณ 35 ปีนะครับอยู่ ก็อยู่ ตั้งแต่เข้ามาก็อยู่แผนกโรงงานหนึ่งมาตลอด แล้วก็ได้มีโอกาสย้ายไปอยู่ยน ไปเป็นช่างเทคนิค6ก็สอบไปอยู่ยนแล้วก็วนๆไปวนมาก็อยู่ใน <laughs> เมื่อก่อนนี้กองช่างเป็นกองช่างกลมันจะมีอยู่3แผนก แผนกโรงงาน1แผนกโรงงาน2แล้วก็แผนกยน ก็สอบวนไปเนี่ย3ที่เนี่ยก็อยู่
ที่ทำงานที่การท่าเรือตั้งแต่ปี 2536 ตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไป 1 กองสวัสดิการ แล้วก็พนักงานธุรการ 4 แผนกสุขาภิบาล
ค่ะ
กองช่างโยธาฝ่ายการช่าง ตำแหน่งปัจจุบันก็คือผู้ช่วยหัวหน้าแผนกคลังพัสดุฝ่ายการช่าง
ค่ะ
จนถึงเกษียณ
เข้าการท่าเรือ มาเมื่อปี 2530 เข้ามาในตำแหน่งช่างเทคนิค 4 ตำแหน่งเดิมคือช่างเขียนชั้น 2 อยู่ประจำอยู่ที่ครั้งแรกเลยแผนกวิศวกรรม กองแบบแผนและคำนวณฝ่ายการช่าง ครับก็ปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย 2568 ก็เป็นระยะเวลา 38 ปีครับผมครับ
นายพรเกียรติเครืออาทิกร พนักงานบริหารงานช่างแปลง
อายุการทำงานที่การท่าเรือนี่ กี่ปีแล้วคะ
33 ปี
33 ปี
นายสุภโชคสอนเผือก ตำแหน่งสถาปนิก 12 ฝ่ายการช่างครับชื่อเล่นชื่อป้อมครับเข้าปี
อ่า
40 รหัส 40011 ก็นับจากเกษียณก็ 28 ปีพอดีครับที่สอบเข้าท่าเรือสมัครสอบเข้าตำแหน่งสถาปนิก 8 แผนกสถาปัตย์กองแบบแผนโอ้อันนี้คือ ตั้งใจเลยครับแบบว่าเห็นพอเดินผ่านแล้วเห็นสมัครสถาปนิกแล้วก็อยากทำเลย แล้วก็ พอเข้ามาแล้วมันก็ได้ทำ สิ่งตรงตรงจริงๆเลย ได้ออกแบบได้อะไรเขียนแบบอะไร
ผมเข้ามา ทำงานเมื่อปี 33 นะครับ
ค่ะ
ตำแหน่งก็เป็นตำแหน่งสถาปนิก 6 ตอนนั้นเป็นสถาปนิก 6 นะครับ ก็ เจริญก้าวหน้าในที่การงานมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาเป็น ระดับ 9 ของ 6 ก็ของสถาปนิก แล้วก็มาเป็น หัวหน้าแผนกสถาปัตย์ ตั้งแต่ปี 40 นะครับ จนถึงปี 50 ก็ขยับมาเป็น ผู้ช่วย หัวหน้ากองช่างโยธา ครับ ก็เป็นสถาปนิกคนแรกที่และคนเดียวที่ลงมาเป็น ผู้ช่วยกองช่างโยธานะครับ แล้วก็ เป็นอยู่ 2-3 ปี ก็ขยับขึ้นมาเป็นผู้ช่วยกองแบบแผน แล้วก็คือเป็นหัวหน้ากองแบบแผน เป็นรองฝ่าย เป็นหัวหน้าฝ่าย
อืม
แล้วก็ตำแหน่งปัจจุบันก็
เป็น
เป็นผู้ช่วยสายวิศวกรรมครับผม
ผู้ช่วย